สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกุหลาบแบบง่ายๆค่ะ แล้วก็ประหยัดริบบิ้นสวยมากเลยนะคะ วันนี้เป็นดอกกุหลาบสีชมพู วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละ 36 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ จากปลายริบบิ้นถึงตรงรอยที่พับไว้ก็คือ8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ วัดได้แล้วพับลงไปนะคะ8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ จับตรงรอยพับมาค่ะ เส้นที่1เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเส้นที่2เอามาคล้องเส้นที่1ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ ต่อมาก็เป็นเส้นที่3เอามาคล้อง2ค่ะ ต่อมาเส้นที่4ค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านช่องที่1มา ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ จากทางซ้ายพับมาทางขวาสอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ กดทุกมุมให้แน่นเลยนะคะ แล้วพลิกกลับด้าน จากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เริ่มจากเส้นนี้เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน พับลงมา เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวา สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้าย ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมา เส้นที่3ค่ะ พับกลับลงมานะคะ บิดไปทางขวา สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นออกมาทางซ้าย เราดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะจับตั้งฐานขึ้นไป เอาเส้นนี้หลบมานะคะพับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะ เริ่มจากเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้ เป็นเส้นที่1ค่ะ ต่อมาเส้นที่2ค่ะ พาดทับเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ค่ะพาดทับเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ค่ะพาดทับเส้นที่3ค่ะ จับ1 2 3 4จับ3เส้นนี้รวบมาค่ะทำเส้นที่4ก่อนนะคะ เส้นริบบิ้นที่เราทำพับมาทางขวา ม้วนเข้ามาด้านในนะคะม้วนไปทางด้านหลังนะคะ แล้วก็สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่2ค่ะก็คือเส้นที่อยู่ด้านบนสุด จับ2เส้นนี้รวบลงมาด้านล่างค่ะ พับมาทางขวาค่ะม้วนเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรง นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่3ค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ อีก1เส้นรวบลงมาด้านล่างพับมาทางขวาค่ะม้วนตรงกลางริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ พับเส้นริบบิ้นมาทางขวา ม้วนเข้ามาด้านใน1รอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ดึงให้กระชับทุกเส้นเลยนะคะ เส้นต่อมาค่ะขั้นตอนต่อมาเส้นที่ชี้ขึ้นมาด้านบนพาดเฉียงมาค่ะพาดเฉียงขึ้นมาด้านบนปลายริบบิ้นเราจะชี้มาทางขวานะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นที่เราทำขึ้นไปด้านบนค่ะ พับปลายริบบิ้นนะคะม้วนเข้ามาด้านหลังของเส้นนะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกแรกที่เราทำค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่อยๆดึงออกมาค่ะกลีบดอกจะมาซ้อนกันอยู่นะคะ ต่อมาเส้นที่2พาดเฉียงขึ้นมาค่ะให้ปลายริบบิ้นเฉียงมาทางขวา หลังจากนั้นให้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นที่ริบบิ้นที่เราทำให้ม้วนเข้ามาด้านในค่ะ แล้วสอดกลีบดอกแรกนะคะที่เราทำไปแล้ว สอดด้านหลังกลีบดอกแรกค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่อยๆดึงออกมานะคะ ต่อมาเส้นที่3พาดเฉียงมาทางขวาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ม้วนเข้ามาด้านในค่ะ1รอบ สอดลงไปที่ฐานค่ะ กลีบดอกแรกที่เราทำนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่4ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้มาทางขวา ชี้มาทางขวาเสร็จแล้วให้จับตั้งฐานขึ้นไปม้วนเข้ามาด้านใน สอดใต้ล่างกลีบดอกแรกที่เราทำไปแล้วนะคะ ม้วนเข้ามาสอดใต้ล่างกลีบดอกแรกที่เราทำไปแล้วนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ดึงให้กระชับทุกมุมเลยนะคะ หลังจากนั้น พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบตัดทุกมุมเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ